สี่ ไอเดียทรงผมสำหรับออกไปวิ่งจะมีทรงไหนบ้าง ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเล็กพัชรินให้ด้วยค่ะ หนึ่ง ทรงผมปล่อยผมควรจะสระผมแล้วไดร์ผมให้ตรงสวย เสริมด้วยไอเทมหมวกเพื่อให้ไม่ดูเป็นใยเพิง แนะนำให้นำผมมาทัดหู แต่สำหรับสาวๆที่มีเหงื่อออกค่อนข้างง่าย ไม่ควรทำผมทรงนี้ค่ะ สอง ทรงมัดผมหางม้าทำง่าย สะดวกและใช้เวลาไม่นาน ถ้ามัดตึงไปอาจจะทำให้ไม่สวย เทคนิคง่ายๆ เพียงใช้กิ๊บดำสองตัวสอดเข้าไปที่หนังยางแล้วยกขึ้นมานิดหน่อย ก็จะทำให้ผมดูไม่แบน สาม ทรงผมเมสซี่บันหรือว่าทรงผมดังโงะเพียงเรารวบผมบิดเป็นเกลียว ม้วนวนรอบแล้วก็ใช้หนังยางรัดผม ถ้าทำให้แน่นไปก็จะเหมือนกุมารน้อย แต่ถ้าหย่อนเกินไปวิ่งไปก็อาจจะหลุดมาได้ เทคนิคง่ายๆก็คือแค่ใช้กิ๊บดำล็อกผมเอาไว้ค่ะ สี่ ทรงผมถักเปีย แนะนำทรงผมถักเปียเดียว เพราะเวลาเราวิ่งการมีเปียทั้งสองข้างก็จะแกว่งไปแกว่งมาอาจทำให้เกิดความรำคาญได้ เพิ่มไอเทมด้วยหมวกเท่ๆ เพื่อเสริมความมั่นใจให้มากขึ้นได้ค่ะ สาวๆนักวิ่งได้ไอเดียทรงผมกันไปแล้ว ลองนำไปใช้ดู ถ่ายรูปมาอวดกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ